สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dollita Craft นะคะ คลิปนี้แชร์ไอเดียการทำกระดานไม้ก๊อกสำหรับติดกระดาษโน้ตนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีกระดาษแข็ง ไม้ก๊อกแบบแผ่น แล้วก็ไม้ไอศครีม กระดาษแข็งเราก็หาได้จากกล่องขนมทั่วๆไป ส่วนไม้ก๊อกแบบแผ่น ถ้าเด็กๆไม่มีก็ใช้กระดาษสีดำก็ได้ค่ะ เราก็จะทำเป็นกระดานดำแทน ทากาวลงบนกระดาษแข็ง แล้วก็นำกระดาษแข็งไปแปะบนกระดาษไม้ก๊อก หรือจะใช้เป็นกระดาษสีดำก็ได้ ใช้กรรไกรตัดออกมาให้เรียบร้อย นำกาวมาทากับไม้ไอศครีม เสร็จแล้วก็ติดตามขอบทั้ง4ด้าน เพียงแค่นี้เราก็ได้กระดานติดผนังแล้วค่ะ